กลับมาช่วงนี้นะครับผลจากการปะทะระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยมันก็ส่งผลพวงถึงความ มีปัญหาของชาวบ้านในพื้นที่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะคนในพื้นที่เขาสะท้อนมานะคุณออมว่าการเบิกงบเนี่ยมันล่าช้าหรือเปล่าโดยเฉพาะที่อุบลราชธานีเมื่อวานนี้คุณกรวีปริศนานันทกุลนะครับในฐานะประธานกมธ.การปกครองเนี่ยก็ออกมาบอกเลยว่าได้ข้อมูลน่าตกใจว่าอุบลราชธานีมีการเบิกงบฉุกเฉินไปใช้เนี่ยแค่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
55,000 กว่าบาทแค่นั้นเอง
โอ้โฮแล้วนี่คือชาวบ้านได้รับผลกระทบมาตั้งหลายวันแล้วนะคะเกือบจะกว่า2สัปดาห์แล้วเนี่ยได้แค่นี้เนี่ยจะไปเพียงพออะไรค่ะ
ครับ ถ้าเทียบเคียงกับจังหวัดใกล้เคียงที่มีผลกระทบเหมือนกันเนี่ยเขาเบิกกันไป10
อืม
ล้าน40 ล้าน50 ล้าน
โอ้โฮมันแตกต่างกันมาก
แต่อุบลเนี่ยเบิกไป
ค่ะ
55,000 กว่าบาท55,000 กว่าบาทนะฮะเพราะฉะนั้นนะตรงนี้เนี่ยก็มีคำสั่งย้ายฟ้าผ่าย้ายผู้ว่าอุบลเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องนี้ต้องไปสอบถามท่านมท.1
ค่ะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ต้องสอบถามนะครับว่าการสั่งย้ายว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าอุบลในครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากปัญหาอะไรยังไงลองฟังคุณภูมิธรรมพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะ ท่านรองคะเห็นเมื่อกี้เข้าสายของรายการนะบอกว่ามีการเร่งผู้ว่าอุบลแล้วใช่ไหมคะ
ย้ายเข้ามาประจำ
ย้ายมาประจำยังไงคะ
ช่วยราชการก่อน
ช่วยราชการกี่วันคะ
เดี๋ยวค่อยว่ารายละเอียด
แล้วก็จะมีการสอบอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
เดี๋ยวค่อยว่ารายละเอียดครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
ก็สั่งย้ายมาช่วยราชการสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยก่อนนะครับณตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดระยะเวลาคราวนี้ก็ต้องถามต่อว่าการย้ายผู้ว่าอุบลแบบนี้เนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาในการช่วยเหลือประชาชนล่าช้าหรือไม่คุณภูมิธรรมก็บอกว่าตอนนี้ก็มีรองผู้ว่ามารักษาการอยู่แล้วนะครับนักข่าวก็ถามต่อว่าแล้วมีโอกาสได้คุยกับผู้ว่าอุบลหรือยังลองฟังคำตอบจากคุณภูมิธรรมนะครับ
เราก็แปลกใจเราขยายเงินให้10 ล้านแล้วก็ทำไมถึงออกมาตัวเลขน้อยซึ่งมันควรจะดูแลอันนี้จึงเข้าใจว่านี่คือเสียงบ่นที่พี่น้องประชาชนรู้สึกนะครับก็ยังไม่เข้าใจเหตุผลท่านเหมือนกันแต่ว่าก็ตอนนี้ยังไงก็ตามก็ดึงเข้ามาเป็น ช่วยราชการที่สำนักปลัดก่อนแล้วก็ทุกอย่างก็ดำเนินการไปเพื่อไม่ให้สะดุดให้พี่น้องประชาชนได้รับเงินส่วนที่เราได้ขยายวงเงินไปแล้วแล้วไปดูแลเขาเพราะที่นี่ก็มี ส่วนที่เยอะเหมือนกันนะครับใช้ไปก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่มันก็ต้องให้ทั่วถึงแล้วเงินที่มีอยู่ทั่วถึงทำไมไม่ให้ จะเก็บเอาไว้อย่างไรไม่เข้าใจก็ต้องไปว่ากัน
ส่วนทางด้านคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็พูดถึงบอกว่าในการเบิกจ่ายงบประมาณต้องไปตรวจสอบให้ละเอียดชัดเจนแต่เบื้องต้นก็เห็นชัดว่ามีความผิดปกติค่ะส่วนปัญหาการไม่กล้าเบิกจ่ายงบทดลองจ่ายของจังหวัดเพราะว่าเกรงว่าจะผิดกฎหมายเรื่องของการใช้เงินผิดประเภทตรงนี้ก็บอกว่าเรื่องนี้มีการพูดคุยกันแล้วนะคะเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่มีการเรียกประชุมในส่วนของกรมบัญชีกลางแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดลงมาไปจนถึงนายอำเภอให้ต้องใช้เรื่องของงบประมาณด้วยให้รับทราบแนวทางว่าตรงไหนคือความเร่งด่วนความจำเป็นนะคะบอกทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกันหมดก็เลยต้องมาพูดคุยเรื่องของสาเหตุความแตกต่างถึงความผิดปกติหากบอกว่าทำงานล่าช้าก็ต้องไปดูจังหวัดข้างๆด้วยที่เขามีเรื่องของผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมากกว่าในขณะที่จังหวัดตนเองก็มีผู้อพยพเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูค่ะ
ก็อาจจะคำนวณดูเฉพาะในพื้นที่ที่มีการอพยพมาจริงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเดี๋ยวตรงเนี้ยรายละเอียด เราเองก็คิดว่า ต้องมีการตรวจสอบ ให้ชัดเจนด้วย แต่ว่าในเบื้องต้นเห็นได้ชัดแล้วว่ามีความผิดปกติในเรื่องของการชี้แจง แล้วก็ ไม่สามารถที่จะทำให้ พี่น้องประชาชนนั้นมีความเข้าใจอันดีได้ อันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เราจะต้องดำเนินการค่ะ
นอกจากนี้ในสภาก็ถือว่าเดือดเหมือนกันนะคะเพราะว่าคุณไอติมธริศเองถามคุณธีรรัตน์ค่ะบอกว่าถ้าเกิดเรื่องไม่แดงเนี่ยจะรู้ไหมเรื่องของ
อืม
ปมงบ 55,000 บาทเนี่ย 55,000 บาทเนี่ยนะคะซึ่งคุณธีรรัตน์ก็บอกว่าก็ติดตามเรื่องของงบมาโดยตลอดแล้วก็รู้ในเรื่องของปัญหาก่อนที่จะมีการประชุมกมธ.ปกครองซะอีกนะคะ
อืม
แต่ว่ามีคนเห็นว่าตัวเลขน้อยก็เลยยกมาโจมตีรัฐบาลค่ะ
ครับแต่ว่าคราวนี้ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทางด้านของท่านผู้ว่าอุบลเองนะครับท่านก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าการใช้เงินมาช่วยเหลือประชาชนช่วงแรกที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับมีการไปใช้เงินของทางอปท.ทั้งเรื่องอาหารการจัดถุงยังชีพนะครับจัดศูนย์พักพิงให้พร้อมในการดูแลประชาชนซึ่งในส่วนนี้อยู่ระหว่างการตั้งเบิกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับอยู่ที่ประมาณ6ล้านบาทส่วนเงินทดรองราชการในการให้ความช่วยเหลือเยียวยาด้านชีวิตและทรัพย์สินประมาณ 55,000 บาทที่เบิกมาจากงบฉุกเฉินเนี่ยนะฮะเบิกจ่ายแล้ววันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วจะมีการเบิกจ่ายอีกกว่า 4,700,000 บาทภายในวันที่ 12 สิงหาคมนี้นะครับส่วนเรื่องของอาหารก็มีโรงครัวพระราชทานนะครับแล้วก็ไม่รวมกับสภากาชาดไทยสำนักงานเหล่ากาชาดของจังหวัดนะครับแล้วก็มีการบริจาคสิ่งของมูลค่ากว่า 1,600,000 บาทนะครับณตอนนี้บอกว่าเบื้องต้นมีเงินสดได้รับบริจาคเนี่ยรวมแล้วกว่า 2,500,000 บาทนะครับมาจากภาคส่วนต่างๆ แล้วผู้ว่าอุบลก็บอกเพิ่มเติมว่าการดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับมีวิธีการหลากหลายให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีคือถ้าฟังแบบนี้ท่านพยายามอธิบายว่ามันมีงบส่วนอื่นมันมีเงินส่วนอื่นมีการช่วยเหลือจากภาคส่วนอื่นที่มันยังเหลืออยู่เนี่ยเอามาใช้ก่อนนะฮะส่วนงบทดรองฉุกเฉินที่เบิกมาแค่
ค่ะ
55,000 เนี่ยก็เบิกมาแค่ตามความจำเป็นเท่านั้นฟังท่านผู้ว่าอธิบายเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ
จึงขออนุญาตกราบเรียนด้วยหัวใจว่าวันนี้ เรามีเป้าหมายในการดูแลพี่น้องประชาชนกว่า 20,000 คน ส่วนคนที่ต้องได้รับการเยียวยาพยายามนะครับเบิกเงินทดลองราชการให้เร็วที่สุดนะฮะเห็นเบื้องต้นเนี่ยภายในที่ 12เนี่ยจะเบิกที่เกือบ 5 ล้านบาท นี่คือสิ่งที่ขออนุญาตนำเรียนว่าวันนี้ เราทำทุกสิ่งทุกอย่างระดมสรรพกำลังทุกสิ่งของชาติของอุบลราชธานีเพื่อพี่น้องอุบลราชธานีครับ
นี่ท่านให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวานนี้อธิบายถึงความจำเป็นในการใช้งบต่างๆเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเช้าวันนี้เนี่ยท่านผู้ว่าอุบลเองท่านก็เดินทางมาร่วมงานการประชุมมอบนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่มีผู้ว่าทั่วประเทศเนี่ยเข้าร่วมปรากฏว่านักข่าวพยายามจะสัมภาษณ์ท่านนะคุณออมแต่เนี่ยท่านเนี่ยเอามือถือแนบหูตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
คุยโทรศัพท์ตลอดเวลา
อ๋อ
บางช่วงบางตอนก็โบกไม้โบกมือบอกนักข่าวว่าไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้นะฮะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เอาลองดูบางช่วงบางตอนนะครับ
อืม
เสีย เสียกำลังใจไหมคะโดนแบบนี้ทั้งที่สถานการณ์มันอยู่ใน ห่วงแบบนี้
นี่คือบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะเข้าใจว่าท่านเองน่าจะกำลังสับสนอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ อืม
เนื่องจากการโดนสั่งย้ายเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเป็นการสั่งย้ายผ่านทางโฟนอินด้วยนะคุณออม
โอ้โฮค่ะ
คุณภูมิธรรมมาโฟนอินไปที่รายการรายการหนึ่ง
อืม
แล้วก็พูดในรายการเลยว่าก็จะย้ายผู้ว่าอุบลแล้วก็มีคำสั่งตามมาแบบนี้ตอนนั้นท่านอาจจะงงๆอยู่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะก่อนหน้านี้คือในสภาคุณธีรรัตน์เองเนี่ยก็ต่อสายถึงท่านผู้ว่าก็โฟนอินในสภาก็ถามเรื่องของการที่งบในการที่จะช่วยเหลือ
ก็โฟนอินเหมือนกัน เบิกได้ไหมนี่
ว่า เบิกได้หรือเปล่านะคะบอกท่านผู้ว่าเอาตรงประเด็นเลยว่าเบิกได้
ครับ เบิกได้แต่เบิกเท่าไหร่คือคุณอิ่มไม่ได้ถามไงในสภา
อืม ค่ะ ไม่ถามเรื่องของจำนวนเงิน
สรุป เบิกมา 55,000
นี่ละค่ะ